สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวมาแนะนำคอร์ดนะครับ พิณนะครับหรือคอร์ดกีตาร์ที่มาแปลงลงพิณ งวดที่แล้วเราจบอยู่ที่คอร์ด D minor นะครับเราก็ให้เพื่อนๆได้ทำไมฮะ ลองไปฝึกดูใช่ไหมครับ ก็ฝึกไปนะครับ ถ้าใครมีพื้นฐานกีตาร์หรือเป็นกีตาร์อยู่แล้วโหเยี่ยมเลยนะครับเพื่อนจะเล่นได้แบบ เป็นได้ไวมากนะครับผมก็พอมีงูงูปลาปลาได้นิดๆหน่อยๆนะฮะได้นิดๆหน่อยๆนะครับเคยเล่นตรงนี้แล้วพอไปจับกีตาร์บางทีงงเหมือนกันนะครับมีงงเหมือนกันครับ <laughs> นะฮะ งงคอร์ดเหมือนกันฮะไปจับจะไปจับแบบพิณก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเรามือพิณเราก็จะเล่นพิณเป็นหลักอยู่แล้วนะครับนี่คืออาวุธเราอาวุธทางศิลป์ของเราเลยนะครับดังนั้นเวลาเราเล่นเราก็ใช้พิณอยู่แล้วนะครับก็ ศึกษาไว้นะครับก็ไม่เสียหายนะครับต่อไปครับ คอร์ด D นะฮะว่าที่แล้ว D minor ก็คือนี่เริ่มตั้งแต่ช่องที่1ใช่ไหม ถ้าเป็น D ธรรมดา <coughs> สาย1ช่องที่2ครับ นะครับ สาย2สาย3ช่องที่4เห็นไหมเหมือนขยับมาครับเพื่อนๆขยับมานะครับเนี่ยฮะ คือขยับแค่นิ้วชี้แค่นี้ นะฮะส่วน สาย2สาย3นี่ไม่ต้องขยับนะฮะสมมตินี่D minor นะครับ ต่อไปฮะ D ถ้าเป็น D ก็นี่ฮะ สังเกตแตกต่างกันนิดเดียวครับ ถ้า D จะให้ง่ายก็คือเนี่ยนิ้วชี้แล้วก็ใช้ เนี่ย นิ้วกลางกับนิ้วนาง นี่ฮะนี่ฮะ ช่อง 4ฮะ นี่ฮะ สาย2สาย3นี่ฮะนี่คือ D ถ้าเป็น D minor มันจะใช้อย่างนี้ไม่ได้แล้วมันจะดูเหมือนฝืนนะครับ เพราะว่าช่วงมันค่อมนะครับระยะมาอีก1ช่องเราก็จะใช้ นี่ฮะ นิ้วนางกับนิ้วก้อยใช่ไหมครับมันจะได้ง่ายนะครับเพราะมันจะถึง เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยก็ฝึกไปผมก็เพิ่งจะฝึกมาได้ไม่กี่วันเนี่ยนะครับแล้วก็พอเราพอมีพื้นฐานเราก็จะเล่นไม่ยากมากนะฮะอันนี้ดีนะครับต่อไปครับ ต่อไป F นะฮะ F นี่เลยครับ F นะครับ F นี่คล้ายกับ พวก D เนี่ยแหละครับนี่กดนี่ฮะนี่ ช่องแรกนะครับเส้นแรก แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ ช่องที่3สายที่2ช่องที่4สายที่3นะฮะช่องที่1นะสายที่1ช่องที่3สายที่2ช่องที่4สายที่3นี่ฮะ F ครับ นี่คือ F นะครับ ต่อไปครับ G นะครับ G สายที่2 G สายที่2นะครับแล้วก็ ขออภัยครับ ช่องที่3นะครับ สายที่1ช่องที่3แล้วก็สายที่2ช่องที่4สายที่3ช่องที่5จะเป็นลักษณะแบบนี้ สายที่1ช่องที่3สายที่2ช่องที่4สายที่3ช่องที่5อย่างนี้ครับนี่คือ G นี่ฮะเห็นไหมฮะ ต่อไปครับนะฮะ ต่อไป พระเอกของเราเลย A minor ไปแล้วใช่ไหมครับ E minor โอ้อันนี้ง่ายมากนะครับ นี่ฮะ ช่องที่2ครับ นี่ครับช่องที่2สายที่2 E minor เนี่ยกดแค่ช่องเดียวแค่นี้กดแค่นี้เองนี่ฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น E ธรรมดาก็นี่ครับ ช่องที่3สายที่1นี่ลงมาอย่างนี้ นี่ลงมาอย่างนี้แล้วแต่ถนัดนะครับจะกดงี้ก็ได้นี่อย่างนี้ก็ได้นี่ E minor พอนะครับเอานี่ออกก็จะเป็น E E minor E E minor E E minor นี่ฮะประมาณนี้ อ่ะต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวหลักๆที่เราจะใช้นะครับ B minor นะฮะช่องที่1 2 3ช่องที่4ครับ นี่ฮะ สายที่2ช่องที่4นะครับสายที่1ช่องที่5สายที่3ช่องที่5แบบนี้เลยคอมแบบนี้นี่ ปึ๊บนี่ฮะ นี่คือ B minor ยากหน่อย ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ <laughs> งงเหมือนกันฮะ ก็ต้องฝึกนะครับอันนี้ต้องฝึกนะครับก็เวลาผมเล่นผมก็จะเล่นคอร์ดก็เหมือนเราเล่นของโลโซเพลงส้มทราย เพลง ใจสั่งมาอะไรพวกนี้นะฮะ เราและนาย <laughs> เราก็จะเล่นคอร์ดง่ายๆใช่ไหมครับมันก็จะถ้าเกิดว่ามีแบบว่าตัว นะฮะคอร์ดยากๆเข้ามาก็ทำไม่ค่อยได้เล่นมันก็จะจับลำบากดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราครับเราก็ต้องฝึกนะครับ ขึ้นอยู่กับเพลงนั้นนะครับถ้ามันต้องใช้จริงเราก็ต้องฝึกฝึกไปฝึกมานะครับ นะฮะ บางทีเราเล่นๆไปไม่ได้เล่นนานๆลืมไหมลืมนะครับลืมนะครับวิธีการครับผมแนะนำนะฮะถ้าท่านมี ท่านปริ้นนะฮะแต่แล้วท่านใช้ เหมือนกระดาษสติกเกอร์ใสครับแปะไว้ข้างหลังเลยครับนะพิมพ์ไว้ตัวเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับ สมมุติว่าคีย์คอร์ด A นะครับกดตรงไหนบ้างเส้นที่เท่าไหร่แล้วแต่ท่านที่ท่านเข้าใจนะครับหรือท่านจะทำเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ครับแปะไว้นะครับแปะไว้อย่างนี้ฮะ พอเวลาเราลืมเนี่ยเล่นไปเราลืมใช่ไหมครับเราก็สามารถดูได้ฮะหรือบางคนบอกไม่จำเป็น ดูจากในโทรศัพท์ก็ได้อันนั้นก็แล้วแต่จะสะดวกนะครับ นะฮะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว EP ต่อไปผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นเป็นเพลงในแต่ละเพลง คือแนะนำ คนที่ ยังไม่เป็นกีตาร์ นะฮะยังไม่เป็นกีตาร์เลยนะครับแล้วก็เพิ่งจะฝึกเล่นพิณไปด้วยนะครับหรือเป็นพิณแล้วแต่ยังไม่เป็นกีตาร์ก็มาพื้นฐานผมก็เอาแค่พื้นฐานเอาแค่พอตีเป็นเพลงได้แค่นั้น นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เป็นแล้วก็ถ้ามันผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับก็ มีประมาณนี้ครับนะฮะก็เดี๋ยวไว้เจอกัน EP ต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอ้โหลิ้นพันนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับช่องเมโลดี้ไทยบ้านอีสานลำเพลินด้วยนะครับไม่กดข้ามโฆษณาก็เหมือนเป็นการสนับสนุนให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบพระคุณครับผม